ไปตังค์คนอื่นด้วยอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่โอเคหรอก
เออ
ไม่ได้ว่าใครนะพูดเฉย
อาจจะต้องใช้แปรง
ตะกร้าหน่อยค่ะ
อันน้ำยาล้างจาน
เอาเลยเหรอ <laughs> เขาบอกเขาบอกตะกร้าหน่อยค่ะ
ใช่
ได้รับของแล้วสวยมากตาแตกขอบคุณมากครับพูดถูกค่ะอืมนั่นแหละครับผมไม่ได้พูดผมไม่รู้หรอกว่าใคร
โคตรตนหรอ
ผมไม่รู้หรอกว่าใครพูดถึงผมไม่ดีอ่ะอืม
เฮ้ยเราพักเราพัก
แต่ผมแค่อยากจะบอกเฉยว่า
ว่า
การที่เรามีสต็อกเยอะแต่มันไม่ใช่ตังเราอ่ะมันไม่ภูมิใจหรอก
เปิดเปิดแอร์ให้สองตัวแล้วเพราะว่าอะไรวะ
เข้าใจไหม เออ
กล่อง
สโมกเกสามแปดที่ร้านเท่าไหร่สโมกเกสามแปดเรามีปะ
สโมกอะไรนะ
สโมกเกสามแปด
สโมกเกสามแปดเหมือนจะมีอยู่
ดังเหมือนจะมีเลย มีราคาก็สามพันกว่าบาทครับสามพันกว่าบาท
สโมกเกอะ ลองเฮ้ยแต่หนูยังไม่ได้อัปเดตสต็อกให้ที่มันเพิ่มมาใหม่ยังไม่ได้อัปเดต
มันมีเข้าด้วยเหรอ
มีเข้ามานิดเพิ่มนิดนึงใช่
อ๋อเหรอ ทุกคนรอดูแบบรอดูพวกในแบบในในตะกร้าก็ได้เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอพรุ่งนี้พรุ่งอัพพรุ่งนี้ใช่
เออเดี๋ยวผมจะอัปเดตของในตะกร้าให้แล้วก็ภูมิ
อุ้ยกระเป๋าใครอ่ะนั้นอ่ะ
พูม่า Speedcat
กระเป๋าใครอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเข้าตะกร้าให้นะครับทั้งสองสีนะสีดำและสีแดง
ขอได้ไหม
เข้าแบบ full size นะแต่ สามสิบเจ็ดจุดห้า
นู่นนู่นนู่น
ขอนะ
ถึงไซส์ สี่สิบสี่
ไปแล้วนะ
นะจะอยู่ในตะกร้าทั้งหมดเลยในวันพรุ่งนี้
นี่ นี่
นั่นแหละอย่างที่บอกสต็อกร้านเล็กๆ
นี่
นู่น
อืม
นี่
นี่
สต็อกเล็กๆครับ
ขอนะ
นี่มีเธอนี่
แต่เป็นตังค์ตัวเองหมดเลยนะไม่ได้แบบว่า
นี่ไงขอนะ แล้ว
เอานะ
เออขอตังค์ใครมาลงทุนอะไรเงี้ยไม่มี
เอาไปแล้วนะ ให้ไหม
ที่นี่คือ เราบริหารกันเองไม่มีการว่า
เขามองขอเขามองขอ
ขายคนอื่นหรือว่าเอาตังค์คนอื่นมาลงทุนไม่ทำครับไม่ดีไม่เท่มันไม่เฟี้ยว
เธอเอา
Speedcat อยู่ไหนอะสีดำให้เขาดูกันหน่อยดิ
นู่นตรงนู้นเลยพี่บิวตรงข้างนั้น Speedcat ดำข้างล่างใช่ใช่ใช่อันนั้นเลย
นี่ป่ะ อ่ะ Speedcat สีดำเดี๋ยวจะให้ดู พรุ่งนี้มากี่โมงน่าจะมาสองทุ่มครับสองทุ่ม
โอ้โห
Speedcat ต้องแจ้งก่อนนะว่ารอบนี้กล่องมันมาเป็นสองสีเพราะว่ากล่องที่เข้าไทยบางส่วนเป็นกล่องสีเขียว
แล้วเนี้ย
ใช่ใช่
โอ้ my god อันนี้สีแดง
เราต้องห่อไว้
นี่ รุ่นนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมนี่นี่
อืม
อันนี้สีแดง ย้ำนะเข้าตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ถึง สี่สิบสี่ อันนี้คือแยกแยกแดงกับดำยังอ่ะ
นี่
อันดำอยู่ไหนอ่ะ
ดำอยู่ข้างกันพี่วิว
แถวนี้เหรอ
ไม่ใช่อีกแถวใช่แถวนั้นแถวนั้น
นี่เหรอ อ่ะดูสีดำคือจะบอกว่าสีดำแม่งสวยมากเลย
ต้องห่อไว้ไม่งั้นเออไม่งั้นนะนี่
เหรอ โอ้โห คุณดูสีดำ
กูเชิญเดี๋ยวกูเชิญ
คุณดู Speedcat สีดำ
เออเชิญเข้ามาให้กูคุยกับเขา
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดให้ในตะกร้าเอาแบบกรี๊ดเลยนะเอาแบบว่าให้ร้านอื่นๆกรี๊ดไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คำร้านอื่นให้คนดูกรี๊ดเออให้คนดูกรี๊ดเลย
เราอยากได้บีบสู่สองปะ
แต่แบบถ้าเกิดใครใครใครจะมาว่าร้านผมอ่ะคนดูที่แบบรักร้านเราก็ยังไงก็ฝากปกป้องด้วยนะครับฝากด้วยแล้วกัน
มีจาก บ้าน
เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราทำงานด้วยความเออ
แต่ก่อนอันนี้เดี๋ยว
เราทำงานด้วยความตรงไปตรงมาเนาะเราไม่มีการแบบแบบว่า
ก่อนอันนี้ไม่ได้
แล้วมันจะมันเป็นมันเป็น
เออ ชู for cash หรืออะไรเงี้ยผมไม่มีนะแบบว่า
เนี่ย มันจะรวมได้ปะวะ
เอาตังคนอื่นมาลงทุนอะไรเงี้ยไม่มีเราไม่ทำไม่ไม่ไม่ได้ทำครับอืม
ไม่รู้เป็นไร
กูลองรวมแล้วมันได้
เราเริ่มตั้งแต่
รวมได้
กูไม่รู้ว่ามันไอ้นี่
ปั้นขึ้นมาเรื่อยๆจากร้อยจากสิบคู่เป็นห้าสิบคู่เป็นร้อยคู่เป็นสองร้อยคู่เป็นสามร้อยคู่เป็นสี่ร้อยคู่เป็นห้าร้อยคู่เป็นพันคู่
ปกติบอกเขาในนั้นใช่ปะบอกเขาว่าดีว่าหนูรวมแชทให้
รู้แล้ว
เข้าใจปะอืม
กูส่งอันนี้ให้
ไม่ใช่ว่า เรามีตังค์แค่
อะไร
หาโทรศัพท์
ร้อยคู่แต่เราไปยืมตังค์คนอื่นมาจนเรามีหลายเยอะๆไม่ดีหรอกเออ
แชร์
ไม่น่ารักไม่น่ารัก
กำลังหาอยู่อ่ะโทรศัพท์ไปไหนอ่ะ
เข้าใจไหม
ที่กูก็ถือนะ
อ่ะ
ทาวิทสีเหลืองไซส์สี่สองมายังครับบอส ทาวิทสี่สองสีเหลืองเหมือนมาแล้วเลยปะ
อืม
ทาวิทเนี่ยหรอ
แอนนานี่ใช่ไหม
แคนารี่มีไหมสี่สอง
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันอะตรงกองนั้นเลยอะ
อ่ะ เดี๋ยวดูให้ครับเหมือนจะมี น้องที่ออฟฟิศเป็นลูกค้าบิวนางมาหลายคู่และนางยอมนอนดึก ขอบคุณมาก ไม่รู้พูดอะไรขอบคุณทุกคนนี่มีเดียมวอลลิฟเข้านะ แล้วก็ตัวนี้ก็เข้าด้วย ร้อยพันเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะก่อน
อีเธอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆนู่นสวัสดีก่อน ดูทุกอย่างที่อยู่ในกระเป๋า
ผมเหมือนจะมีเลยอ่ะแคนารี่สีเหลืองสีสอง เหมือนจะเข้ามาแล้วนะเหมือนจะเข้ามาแล้วครับ ใช่ไหม มันไม่ได้มีแค่ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
นี่แคนารี่นี่ไง สี่สองต้องเป็นเบอร์นี่มีมีแล้วสี่สองมาแล้วนี่ไงเอาป่ะ เอาไหม ไม่ยอม F ใครเลยรอ F บอสโอ้โหสุดยอดมากน่ารักมากครับเรียกผมบิวก็ได้ครับอย่าเรียกบอสเลย เดี๋ยวมันจะสุ่มเสี่ยง
ผมหน่อย
อ่ะ สี่สองยี่สิบเจ็ดใช่ไหมอืม ดูซะ
ส่งไปให้แล้วเผื่อ
ใช่หรือไม่
เห็น
เออเผื่อ
บอกหน่อยสิ
กำลังจะเปิด
เอาเลยเปล่าถามคำเดียวเอาเลยไหมเ
ก็ดึง
เอานี้แกะ
ดี๋ยวใส่ตะกร้าให้เนี่ยอ่ะเอาป่ะ
ไม่สิไม่แค่นี้ส่งเข้าไปในแชทกู
โอ้โหรอประมูลจบแล้วรอประมูล
เผื่อเผื่อว่ามันไม่ได้ไง
รอประมูลใส่ตะกร้าถูกกว่าประมูลนี้
ก็แค่บอกว่า เออกดเลยกดแอลเลย
เขาเช็ค คิวซี
ใช่แล้วเขา
ลองบอกในแชทปะ
ของอยู่
รู้
คิ ว ซี
ใช่แล้วก็
มีเธอ คิว ซี กล่องเดียวพอ
เนี่ยมึงเวลากดเช็คใช่ปะ
อันนั้นถุงอะไร
กดตรงนี้ได้เลย นัดรับสินค้าแค่นี้กดแล้วก็บอกว่าเอ่อของใดๆค่ะแค่นั้น
ไหน
โอเคได้
ไหนคิว ซี
ใช่ คิว ซี
แต่วันนี้กด
คิวซี
แค่นั้น
ไปยัง
ฮะ
วันนี้เรากด
เช็คอยู่เช็คอยู่
ไม่ได้กดต้องกดช่วง
วัน
แท้ไหม
ต้องบอกเที่ยงเออ
มีเธอแท้ไหม
ต้องบอกเขาตอนเที่ยงแบบก่อนเที่ยงหรือว่าเที่ยงบ่ายโมงอะไรเงี้ยประมาณนั้น
แท้ไหม แท้
อืม
แท
อ่ะเขาเพราะเขาจะผ่านช่วงนี้ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามถ้าวันไหนของ
้ เออของแท้ แท้
โอเค
แท้คือแท้เท่านั้นอืม
อันนี้น่าจะเข้ามา
มาปิดฝาปิดฝาทางนี้
ของตอสองออเดอร์น่าจะเข้า
หรือไม่ก็
ปิดฝา
มา
ลองบอกเขาไว้ก่อนก็ได้ถ้าบอกเขาไว้ก่อนก็น่าจะได้อยู่เผื่อเขาแบบ
ทางนี้ อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้
โอเคนะพรุ่งนี้น่าจะประมาณสักเอ่อสองทุ่ม
ถ้าก่อนบ่ายบ่ายสองอะก็ได้ บ่าย
สองทุ่มสองทุ่ม